พบกับน้องเชนกับคาถามหานิยมครับ
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์
เสียงดีอ่ะเป็นคนเสียงดีอ่ะแต่ว่าเวลาร้องเพลงอ่ะเรามองต่ำอยู่ตลอดเวลามองไม่สบตาม ประชาชนที่ดูมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนไม่สบตาชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะอันนี้ก็สำคัญนะ สู้ตาอะไรเงี้ย
มาพบไทยกับยาใจคนจนครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจ อ่อนล้า ทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้อง ช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้ กัน ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมองอย่ามองเมื่อยามแพ้พ่ายอย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจ คนจน
หายใจไม่ทัน
โอ้ยนี่ขนาดหายใจไม่ทันนะ คือคนเป็นนะ
เล่นเก๋าเล่นเก๋านะ
อย่าบอกเลยนะ อย่าเผลอไปนอนหลับที่ไหนนะจะขโมยตัดกล่องเสียงตัดกล่องเสียงให้
เฮ้ยผมขอก่อนเลยคือผมเนี่ยเป็นแฟนพี่ไทยมาตั้งนานแล้วคือผมเนี่ยมีความรู้สึกสมัยก่อนถ้าใครร้องเอาเพลงที่ดังๆแล้วก็มาร้องใหม่มันจะไม่ค่อยดังแต่มันก็อาจจะไม่มีสิทธิ์เป็นไปได้เลยแต่พี่ไทยเนี่ยเป็นคนแรกที่ร้องปากช่องมาที่แต่ก่อน
สัญญาเมื่อสายัน เพลงบ้าอะไรปากช่องมา
คือร้อง
เดี๋ยวเรียกชื่อเพลงให้ถูกก่อนเพลงอะไร
เพลงปากช่องมา คือสัญญาพลลายเขาร้องแบบอีกแบบหนึ่งเลยแล้วพี่ไทยเอามาร้องอีกแบบหนึ่งเลยเพลงคนละเรื่องกันเลยแล้วก็ดังไม่แพ้กันเลยเพราะฉะนั้นแล้วไม่จะไม่คอมเมนต์เขา
คุณพี่คะ ต้องบอกเลยว่าต้องกาต้องเขียนไว้เลยต้องทำต้องปั้นรูปพี่ไว้อะนะเป็นปูชนีไว้เลยนะคะว่าเป็นนักร้องคนหนึ่งของประเทศไทยนะที่โคตระเก่งมาก คือพี่ไทยเป็นคนคือหรือพูดง่ายๆคือแบบ พี่รู้ตัวมั้งไหมอ่ะจริงๆคือพี่ไทยเนี่ยไม่เคยเวลาขึ้นเวทีแล้วจับไมค์เนี่ยไม่เคยทำให้ตั๊กหรือว่าแฟนๆผิดหวังในการร้องเพลงเลยอ่ะ
เสียง
หนูจะตาหน้าพี่เลยคนอย่างพี่เนี่ยนะ ร้องเพลง อะไรก็เพราะ
เคน นี่ฝากไว้เลยเพราะว่าเขามายืนอยู่ตรงหน้าแล้ว เขาร้องเพลงดีด้วยและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนักร้องนั่นก็คือเสน่ห์ หนูเห็นไหมว่าลูกเอื้อนของพี่ไทยเนี่ยเอื้อนแต่ละเอื้อนของเขาเนี่ยอันนี้คือเสน่ห์ของไทยธนาวุฒิเนี่ยมันคือมีเสน่ห์แบบนี้
นี่แหละครับเสน่ห์ในแบบของคุณไทยธนาวุฒิสุดยอดไปเลยคุณไทยโชว์ลูกเก๋าจัดเต็มขนาดนี้จะปกป้องศักดิ์ศรีของดวงดาวไว้ได้หรือไม่ไปฟังคำตัดสินพร้อมกัน
คณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ ชูป้ายครับ โอ้ย วันนี้เป็นเอกฉันท์นะครับคุณไทยเป็นฝ่ายชนะ
คุณไทยสามารถปกป้องศักดิ์ศรีดวงดาวในวันนี้ไว้ได้แม้น้องเชนและทีมจะไม่สามารถถล่มดาวแต่ความสามารถของน้องๆประทับใจจริงๆขอบคุณนะครับที่มาโชว์ความสามารถพรุ่งนี้มีนักร้องคนต่อไปที่บอกเลยว่าวาไรตี้สุดๆเขาเป็นใครมาจากไหนห้ามพลาด
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผม ผมไม่ได้ใส่ส้นสูงมาลืม หนูชื่อมอเจวัฒกรวาทศิษย์ครับ
เคยมีแฟนมาแล้วด้วยใช่ไหม
เคยครับ
เคยมีแฟนตั้งแต่มัธยมเลย
เหมือนพี่เอนี่แหละค่ะเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนแล้วก็มาเปิดตัว
ทีนี่จะเปรียบคนอื่นก็ไม่ได้
เอาเหรอ
เหมือนพี่เอก
โห พูดอย่างนี้ตบกับเจ๊แต๋วแป๊บตบไป
เดี๋ยวก่อนนะ